สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทีมงานบัญชาแทรคเตอร์นะครับ มารีวิว รถไถให้ เอฟ ซี พ่อแม่ที่ทางบ้านได้รับชมกันนะครับ บัดนี้ได้รถไถเข้ามาแล้ว มาเลือกชมได้เลยนะครับ อ่าเป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที และก็ เอส พี อุปกรณ์ สาม ชิ้นทุกคัน เครื่องอัดฟางก็มี นะครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี อุปกรณ์ สาม ชิ้น เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้ว ราคา สามแสน บาทต่อรองได้ คันด้านหลังก็ สามแสน บาทต่อรองได้ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีทุกคัน ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง คานบนตัวนี้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ยังเหลือยางหลังใหม่ ท่านไหนสนใจนะครับ แวะมาดูมาชมได้นะครับ ที่บ้านหนองนางดอน อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด เราขายเป็นเงินสดนะครับ ลูกค้าสามารถหาไฟแนนซ์เข้ามาจัดได้เลยนะครับ ที่นี่เน้นอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับนะ คันนี้ท่อนคลัตช์ตัดแล้ว ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมง ตัวนี้มาจาก ลูกค้าเดิมนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ส่วนนี้เครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้า ยังไม่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชมนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนสามหมื่น นะครับ เป็น หนึ่งสามห้า ปี หกสี่ ยางเดิม สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด เข้ามาดูมาชมทดลองขับได้เลยนะครับ ยางยังดี ส่วนคันนี้ สี่เจ็ด เอส พี เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนรางให้ใหม่ ตอนนี้ซ่อมไดชาร์จอยู่ เอาไปซ่อมอยู่นะครับ แวะเข้ามาดูมาชมได้เลย ตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ราคา สี่แสน อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ